ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ออกคำสั่งนะครับขึ้นบัญชีดำนะครับนายกรัฐมนตรี ของอังกฤษนะครับที่เข้าไปทำการเยี่ยมชม นะครับที่ยูเครนในกรุงเคียฟ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น นะครับก็ห้ามเดินทางเข้ารัสเซียอย่างเด็ดขาดก็เป็นการหักหน้าที่รุนแรงไม่นานก็ ทหารของอังกฤษก็ถูกจับกุม นะครับมาตรการการคว่ำบาตรเราคงเห็นในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้นะครับตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะมันอาจจะฟลุกก็ได้บอกว่าสหรัฐอเมริกาทำไม่สำเร็จหรอกมาตรการดังกล่าวจะถูกตอบโต้อย่างหนัก นะครับค่าเงินรูเบิลนะครับของรัสเซียกลับมีค่า ดีกว่าสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับมาตรการคว่ำบาตรยังคงเป็นประเด็นสำคัญนะฮะที่ได้ผลหรือไม่ตอนนี้รัสเซียยิ้ม เพราะว่ามาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวประสบความล้มเหลว เริ่มต้นสถานการณ์ทั่วโลกกันนะครับทหารของอังกฤษสองคนถูกจับได้ที่มาลีอูโปนะครับถูกแห่ประจานผ่านทีวีของรัสเซีย งานนี้มีการเปลี่ยนนะครับนักสู้ซีเรียมาถึงรัสเซียเตรียมรบในเครมให้กับเครมลินในสงครามเฟสใหม่ สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าชอน พินเนอร์ อดีตทหารอังกฤษวัย สี่สิบแปด ปีกลายเป็นทหารอังกฤษรายที่สองที่ถูกจับกุมได้ในมาลีอูโปนะครับพาตัวเดินพาเหรดประจานผ่านทีวีรัสเซีย บอกเวลานี้กำลังอยู่ใน โดเนสนะครับขณะเดียวกันมีรายงานกองกำลังนักสู้ซีเรียเดินทางถึงรัสเซียร่วมฝึกรบในค่ายเพื่อร่วมรบในเครมลินในศึกดอนบัสนะครับทางตะวันออกของยูเครนไปเอากำลังจากตะวันออกกลางมาร่วมรบ ในขณะที่เกิดการจราจลก่อวอร์ดทั่วสวีเดนนะครับไม่พอใจการประท้วงนักการเมืองสายเหี่ยว แดนเนอร์ดิกส์นะครับชื่อดังโชว์เผาคัมภีร์กุรอาน เกิดปะทะตำรวจไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ ไม่ต่ำกว่าสามคนและถูกจับกุมได้นะครับอีกกว่า ยี่สิบหก คนในเขตจราจลนะครับการปะทะระหว่างตำรวจสวีเดนและกลุ่มผู้ประท้วง ที่ไม่พอใจนักการเมืองดอนิกส์ชื่อดังนะครับรามัสพาดูพาลูเดนนะครับเผาคัมภีร์กุรอานก่อนเกิดการประท้วง ในหลายเมืองในสวีเดน นะครับในสุดสัปดาห์ในเทศกาลอีเดอร์นะฮะที่ผ่านมา อีกเหตุการณ์หนึ่งศรีลังกาปรากฏว่า ราชปักษาเอาญาติตัวเองออกจากครม.ชุดใหญ่นะครับก่อนประชุมขอความช่วยเหลือ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าประธานาธิบดีศรีลังกาโดนะโตกาบายาราชปักษาแถลงรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับแต่ไม่รวมถึงน้องชายสองคนและหลานอีกหนึ่งคน โดยมหินทราราชปักษายังคงนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ท่ามกลางการประท้วง วิกฤตเศรษฐกิจร้ายแรง ตัดกระแสไฟฟ้าน้ำมันไม่มีขายโรงพยาบาลไม่มียารักษาโรคก่อนหน้านี้โคลัมเบียนะครับมีกำหนดหารือการช่วยเหลือทางการเงิน จำนวน สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจากสถาบันการเงินของโลกหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ที่กำลังจะเริ่มขึ้นที่กรุงวอชิงตันดีซีนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเศรษฐกิจจีนไตรมาสแรกปรากฏว่าโตถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดีกว่าคาดหมายแต่วิกฤตโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการล็อกดาวน์นั้นก็พ่นพิษวันนะครับ ฉุด จี ดี พี ต่ำลง เศรษฐกิจจีน สาม เดือนแรกนะครับที่มีการเติบโตขึ้นกว่าที่คาดหมายกันขณะที่ปักกิ่งก็คาดว่าจะมีความท้าทาย สำคัญรออยู่และหนึ่งในนั้นคือการกลับมาระบาดอีกรอบของสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มาจากแอฟริกา ซึ่งทางแดนมังกรยังตอบโต้ด้วยยุทธศาสตร์โควิดต้องเป็นศูนย์ รวมทั้งมหานครเซี่ยงไฮ้ที่มีการใช้มาตรการล็อกดาวน์ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ทำให้วิตกว่าจะกระทบการผลิตอย่างแรงล่าสุดพบผู้เสียชีวิตเป็นครั้งแรกจำนวนสามรายซึ่งล้วนเป็นคนสูงอายุที่ไม่ได้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด รัสเซียก็เข้าทำการถล่ม อย่างหนักนะฮะเมืองเป้าหมายต่างๆชั่วยูเครนขู่สหรัฐอเมริกาจะเจอผลลัพธ์เกินคาดถ้าส่งอาวุธหนักให้กับเคียฟ รัสเซียเดินหน้าถล่มเมืองต่างๆในยูเครน ขณะชุมนุมนะครับกำลังพลสำหรับการโจมตีทางตะวันออกแบบเต็มอัตราศึกด้านผู้นำเคียฟอ้างเมืองมาลีอูโปยังไม่แตก นะครับและทหารทุกคนพร้อมจะรบจนถึงที่สุดขณะที่มอสโกบุกระบุนะฮะกองกำลังชาตินิยมนาซีใหม่ และนักรบต่างชาติที่เมืองนั้นได้รับคำสั่งให้ยิงทิ้งผู้ที่ยอมจำนนทันทีเวลาเดียวกันเครมลินก็เตือน นะครับวอชิงตันระวังผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงหากมีการส่งอาวุธให้กับเคียฟนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งสหรัฐอเมริกาก็มีการยกเลิกนะครับห้ามเดินทางเข้ามายังประเทศไทยหลังหลุดโผกลุ่มเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาตินะครับหรือ ซี ดี ซี ได้ปลดคำแนะนำห้ามเดินทางสืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ สำหรับจุดหมายปลายทางระหว่าง ประเทศนะครับราวๆห้าสิบชาติในนั้นก็รวมถึงประเทศไทยฮะสหรัฐไม่เปิดไม่ได้ละตอนนี้ก็สหรัฐก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเหมือนกัน ในขณะที่รูเบิลแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับจากการบังคับจ่ายก๊าซเป็นเงินนะฮะของรัสเซีย รูเบิลสกุลเงินต่างชาติของรัสเซียแข็งค่า ขึ้นมาเมื่อเทียบกับเงินรูเบิลและดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกาแต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนเมื่อเทียบกับ ยูโรตามข้อมูลซื้อขายจากตลาดหลักทรัพย์นะครับของทางฝั่งมอสโกนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องอุปทานตึงตัวนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาผันผวนทองคำปิดสูงสุดในรอบ ห้า สัปดาห์ ราคาน้ำมันปรับขึ้นนะปัญหาความวุ่นวายในลิเบีย ซ้ำเติมความกังวลอุปทานตึงตัวท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับและสถานการณ์ยูเครนปัจจัยความขัดแย้งดังกล่าวเคียฟกับมอสโกยังฉุดวอลสตรีทปิดลบขณะที่ทองคำแตะระดับสูงสุดในรอบ ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเริ่มเป็นทางการฮะรัสเซียก็เปิดสมรภูมิดอนบาสเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมโจมตีเมืองในยูเครนใกล้ชายแดนโปแลนด์ รัสเซียทำการโจมตีครั้งใหญ่ฮะทางตะวันออกของยูเครนนะครับจากการเปิดเผยของบรรดาเจ้าที่ของกรุงเคียฟขณะที่มอสโกเปิดเฟสใหม่นะครับแห่งการรุกราน หลังความพยายามเข้ายึดเมืองหลวงถูกขัดขวางนอกจากนี้มอสโกยิงถล่มเมือง วิวนะครับ ทางตะวันตกซึ่งอยู่ไกลจากชายแดนโปแลนด์ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ในขณะที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับไม่มีแผนเยือน นะฮะ เคียฟเหมือนผู้นำชาติอื่นอ้างกังวลความปลอดภัย นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาประกาศว่าไม่มีแผนจะเยือนกรุงเคียฟ แม้มีเสียงเรียกร้องจากประธานาธิบดีโวโรโดมีร์เซเลนสกี้นะครับของยูเครนนะครับที่ขอให้แสดงออกถึงจุดยืน <coughs> ของสหรัฐอเมริกา สำหรับการสู้รบกับรัสเซียด้วยการเดินทางมายังเมืองหลวงแห่งนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเซเลนสกี้เผยว่าประเทศของเขาได้กรอกแบบสอบถามเกี่ยวกับสมาชิก สหภาพยุโรปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อสมัครเข้าและเชื่อว่าจะรับอนุมัติสถานะผู้สมัครในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินยิ้มเลยนะครับ ชี้คว่ำบาตรประสบกับความล้มเหลวรัสเซียเกินดุลการค้า ห้าจุดแปด หมื่นล้านนะครับกำลังกระทบเศรษฐกิจตะวันตกเสียเอง ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ วลาดิเมียร์ปูตินนะครับแห่งรัสเซียนะครับระบุมาตรการการคว่ำบาตรเป็นชุดที่กำหนดเล่นงานรัสเซียต่อกรณีรุกรานประสบกับความล้มเหลว มันกำลังนำมาซึ่งความเสื่อมถอยทางเศรษฐกิจของตะวันตกเสียเอง ปูตินระบุว่าตะวันตกคาดหมายว่าจะก่อความสับสนอลหม่านอย่างรวดเร็วนะครับในสถานการณ์การเงินและเศรษฐกิจโหมกระพือความตื่นตระหนกในตลาด นะครับและล่มสลายระบบธนาคารและสภาวะการขาดแคลนตามห้างร้านต่างๆอย่างไรก็ตามนะครับปูตินระบุว่า ยุทธศาสตร์โจมตีทางเศรษฐกิจแบบสายฟ้าแลบดังกล่าวประสบกับความล้มเหลวและมันทำให้ ความตกต่ำแก่เศรษฐกิจนะครับทางตะวันตกแทน ความคิดเห็นนี้เกิดขึ้นระหว่างที่พูดคุยวิดีโอคอลกับเจ้าที่เศรษฐกิจระดับสูงที่มีการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นแล้วนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ตะวันตกนะครับโดยฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ การโจมตีเรื่องของสงครามเศรษฐกิจนะครับหรือสงครามทางการค้าส่งผลสะท้อนกลับไปยังฝั่งสหภาพยุโรปนะครับอย่างไรก็ตามในเรื่องของสงครามดอนมัสเป็นสมรภูมิต่อไป นะครับที่รัสเซียเริ่มเข้าทำการโจมตี ฝ่ายยูเครนนะฮะก็ปรากฏว่ามีเชลยศึกถูกจับกุมโดยเชลยศึกดังกล่าวเป็นนักรบรับจ้างนะครับของอังกฤษซึ่งตอนนี้รัสเซียจับกุมมาได้ก็เอาแห่ออกทีวีไปทั่วเพื่อทำการประจาน ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเรื่องการประจานนะฮะแล้วก็เอาผิด เรื่องโทษขณะนี้ก็เป็นโทษสูงสุดที่ผ่านมาอังกฤษเลยประกาศแล้วนะครับว่ากรณีนี้ไม่ถือว่า เป็นอาชญากรสงครามนะครับเป็นการก่อการอาชญากรรมตามปกตินะครับซึ่งเรื่องนี้ รัสเซียก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับกับ สองนักรบรับจ้างนะครับของอังกฤษนะครับตอนนี้ก็เอาแห่ประจานเรื่องราวต่างๆซึ่งที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ออกคำสั่งนะครับขึ้นบัญชีดำนะครับนายกรัฐมนตรี ของอังกฤษนะครับที่เข้าไปทำการเยี่ยมชม นะครับที่ยูเครนในกรุงเคียฟ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น นะครับก็ห้ามเดินทางเข้ารัสเซียอย่างเด็ดขาดก็เป็นการหักหน้าที่รุนแรงไม่นานก็ ทหารของอังกฤษก็ถูกจับกุม นะครับมาตรการการคว่ำบาตรเราคงเห็นในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้นะครับตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะมันอาจจะฟลุกก็ได้บอกว่าสหรัฐอเมริกาทำไม่สำเร็จหรอกมาตรการดังกล่าวจะถูกตอบโต้อย่างหนัก นะครับค่าเงินรูเบิลนะครับของรัสเซียกลับมีค่า ดีกว่าสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะครับแต่สหรัฐอเมริกาหนีเกมด้วยการไปเรียก ให้เอเชียเข้าทำการประชุมขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ก็ได้เดินทางนะครับไปยังสหรัฐอเมริกาตามคำเชิญซึ่งการประชุมอาเซียนปกติจะต้องประชุมที่ ฝั่งอาเซียนนะครับคราวนี้สหรัฐอเมริกาเรียกไปประชุมที่สหรัฐอเมริกาหวังจะทำการกดดันจีน เพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนไหวเข้ามาช่วยเหลือในฝั่งของรัสเซีย และอาจจะเปิดสมรภูมิสำคัญนะครับที่ไต้หวันเพิ่มขึ้น และที่สำคัญไปกว่านั้นก็จะขอให้มีการเทนะครับพลังงานน้ำมัน นะครับสำรองของเอเชียทั้งหมดออกมาเพื่อทำให้ราคาน้ำมันของโลกนั้นต่ำลง อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าราคาน้ำมันหลังจากที่ยุโรปเทขายออกมาจะต่ำลงชั่วคราวเท่านั้นนะครับจากนั้นนะครับน้ำมันสำรองเมื่อหมดลงราคาน้ำมันจะดีดสูงขึ้น วันนี้คงเห็นชัดเจนนะประเทศไทยขึ้นราคาน้ำมันเบนซินถึงร้อยละแปดสิบแต่ยังคงพยุง ราคาน้ำมันดีเซลไว้เพื่อไม่ให้สินค้านั้นแพงขึ้นบังเอิญมันฟลุกอย่างที่ผมเรียนไว้ แต่เกมที่สหรัฐอเมริกากำลังเรียกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกดดันจีนไม่ว่าจะเป็นการเปิดสมรภูมิที่ไต้หวันไม่ว่าจะเป็นการขอให้เทพลังงานน้ำมันนั้นสหรัฐอเมริกาคงไม่ง่ายเพราะที่ผ่านมาเอเชียมีบทเรียนสำคัญนะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีการเรียกร้องให้เอเชียทำการคว่ำบาตรรัสเซียแต่จนถึงขณะนี้นะครับมีเพียงญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เท่านั้นที่ทำตามส่วนที่เหลือ wait and see นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน เทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน